ฟัง เดี๋ยวจะแนะนำทางแก้ปัญหา ให้กันได้ คดีที่เข้ามาเพิ่มเติมในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นคดีปรปักษ์นะ คดีปรปักษ์ก็โดยมากก็ เอาง่ายๆครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายยกที่ดินให้ลูกหลาน แล้วก็ไม่ได้ไปโอน ในกรณีนี้ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ว่าหลังจากเรายกได้รับการยกให้เราก็อยู่ทำกินมาโดยตลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาว่า พออยู่ทำกินทำประโยชน์มาโดยตลอด แต่ชื่อในโฉนดที่ดินเป็นชื่อ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ส่วนหนึ่งก็อาจจะมองเรื่องว่าเป็นการรับมรดก แต่ความจริงมัน ก่อนตายอาจจะมีการรับ พ่อแม่อาจ จะยกให้เราไปแล้วในบางส่วนที่ดินสมมติว่ามีอยู่ประมาณ10ไร่ ยกที่ดินให้เรา3ไร่เราก็ทำมาหากินไปในส่วนของที่ดินอีก7ไร่ พ่อแม่ก็ยกให้คนอื่น กลายเป็นว่าพ่อแม่ไปโอนที่ดินให้คนอื่นนั้นก่อนตาย ก็จะกลายเป็นว่าไม่ใช่มรดกแล้วเราอยู่ทำประโยชน์ในที่ดินก็กลายเป็นอยู่ทำประโยชน์ในที่ดินของชื่อบุคคลอื่นที่เป็นญาติเรา เราก็ทำประโยชน์ อันนี้ก็สามารถที่จะร้องได้นะในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ สามารถที่จะร้องครอบครองปรปักษ์ได้ แล้วก็ในส่วนของคดีที่เราเคยทำมาเนี่ยนะผมนะครับทนายวิเศษนี่ก็เคยทำมาในคดีลักษณะนี้มาก็ต่อสู้คดีกันกับทายาทล้วนๆครับทายาทก็สู้กันเอง ในระหว่างผู้ที่เราครอบครองแล้วก็ทายาทคนที่ได้รับโอนที่ดินไป จากพ่อจากแม่เราขณะที่ยังไม่ตายก็สู้กัน ถ้าศาลต้องพิจารณานะหลักการพิจารณาของศาลก็โดยหลักทั่วไปก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐานสภาพแวดล้อมการครอบครองทำประโยชน์ โดยมากถ้ามีบ้านมีการครอบครองทำประโยชน์เป็นสัดเป็นส่วนชัดเจน อันเนี้ยน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะผู้ร้องก็คือผู้ครอบครองก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า แล้วก็ศาลก็น่าจะตัดสินให้ชนะคดีได้ ถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้นะ ที่ดินพ่อแม่ปู่ย่าตายายยกให้แล้วแต่ยังไม่ได้โอน แล้วก็มีการครอบครองทำประโยชน์เกิน10 ปีมาแล้ว แล้วปัจจุบันที่ดินแปลงเนี้ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายอาจจะโอนให้คนอื่นไปก่อนเสียชีวิตก่อนอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็สามารถปรึกษาทนายได้ ถ้าเป็นไปได้ทนายก็ดูถ้าตรวจดูเอกสารอะไรได้ทนายแนะนำได้ก็ทนายก็จะแนะนำ วันนี้ เราก็ ทำงานมาจนมืดค่ำก็ประมาณ 6 โมงเย็นละก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครมีปัญหานะปรึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินนะครับโดยเฉพาะกฎหมายที่ดินหรือถ้ามีปัญหาเรื่องคดีเช่าซื้อก็ได้นะคดีเช่าซื้อก็ผมก็ทำมาเยอะพอสมควรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะ ผู้รับมอบอำนาจโจทก์ทนายโจทก์ผมก็ทำแล้วก็ในส่วนของทนายจำเลยนี่ผมทำคดีมาตั้งแต่ปี 2554 ก็ต่อสู้มาโดยตลอด ก็ศาลก็ยกบ้างลงบ้างอะไรพวกนี้ก็ หลากหลายแต่ส่วนมากก็ถ้าผมคดีผมดูว่ามันสู้ไม่ได้ผมก็จะไม่สู้ให้ แต่ถ้าคดีไหนสู้ได้ผมก็จะสู้ให้ ถ้าสู้ให้ก็ส่วนมากก็จะยกฟ้องซะส่วนใหญ่ หรือได้ชดใช้ก็ส่วนน้อยเป็นค่าขาดประโยชน์เล็กๆน้อยๆอันเนี้ย ก็คือหลักการก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าใครมีปัญหากฎหมายที่ดินปรึกษาการออกโฉนดการแจ้งการครอบครองในส่วนนี้ปรึกษาทนายได้โทรมาตามเบอร์โทรนะ 0910644559 ทนายวิเศษ สุดหล้าทนายความจังหวัดสกลนครครับวันนี้สวัสดีครับ